สวัสดีครับ อ้ายแอ๋มครับผมครับ มื้อนี้แอ๋มมาสวนยางครับ มาเบิ่งปลาอยู่สาครับ นะครับ บรรยากาศสวยๆ ครับ ปลาเลี้ยง แต่ว่าน้ำแห้งครับ เอ๊ะ จั่งใดพี่น้อง <laughs> เอาแหมาลงบ่วะน้อง
มื้ออื่น มื้ออื่น
มื้ออื่นครับ ทีมงาน จักปีแล้วครับบ่ได้ลงนี่เฮ้ย
ปี 2 ปีแล้ว
ปี 2 ปีแล้วพี่น้อง นี่ครับ ห้วย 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 เป็นตาง่อยอยู่บ่เลยนี่
ได้ สบาย
ลองเบิ่งดู ดวนลงหั่นแล้วพอแห้งแล้วนี่ อู้ ครับ พุ้นน่ะ ปลาฮะ
เอาได้
บักนี่มันเลิกดีเนาะน้องเนาะ
มันเป็นสระน้อยเหรอ
ทางเทิงนี่ยังมีน้ำอยู่นี่
มีครับ
ฮื้อ
สิได้รื้อดิ มันสิยากรื้ออันนี้เลยนี่
นี่ครับ มื้ออื่นสิพากันมาฮื้อ
ย่างไปรถแถวแรก ย่างลงไปพุ้น ทางในๆ พุ้นแห้งหลาย
นี่ครับบรรยากาศ <laughs> เก็บหมากหวดครับบัดนี้ หวดหลายๆ พี่น้อง เคยเห็นอยู่บ่ครับ <laughs> เดี๋ยวแอ๋มสิพาไปเบิ่งครับ นี่ครับต้นหมากหวด โอ้โห อุ้ย ดำปึ๊ดเลย นี่ แม่นเบิดครับนี่ครับหมากหวด <laughs> ซ้ำสิกินครับ เดี๋ยวแอ๋มลองกินจักคำก่อน เดี๋ยวแอ๋มสิพาถ่ายเบิ่งครับ หวานขนาดนี้เนาะ ปื๊ดครับ ดงหมากหวดครับอยู่นี่ฮะ อย่าบอกไผเด้อ เขาสิฮู้ นี่ครับ โอ้ ปากแหล่ครับสิกิน อ้าว ฮู้ น้อง พี่นะ อู้ อย่าบอกไผเด้อว่าดงหมากหวดอยู่นี่ฮะ เบิดแล้วมื้ออื่นนี่ฮะ อย่าปากเสียงดัง อย่าเสียงดังพี่น้อง อื้อหือ นี่นะครับ ดงหมากหวดพี่น้อง <laughs> โอ้ย แต่ละต้น บ่ให้แอ๋มถ่ายคลิปเสียงดังได้จั่งใด กระดักกระดอ กระดัดพี่น้องเลย <laughs> อยู่ติดกันเลย แม่นเบิดครับพี่น้อง พุ้น อวยมาทางนี้ก็ได้ อันกำลังสิดำก็มีครับ พี่น่ะ ทางหน้าเฮาก็ได้ โอ้ จะได้สิกินเบิดน้อง ขายก็บ่ได้ครับ บ้านอ้ายแอ๋มมันหลาย <laughs> เป็นไงพุ้นน่ะ อ้าย ตาสะออน โอ้ย ไผอยากได้มาเอาเด้อพี่น้อง มืดน้อง อื้อหือ อื้อหือ อันนี้กำลังขึ้นน้องนี่ นี่ครับ อันนี้กำลังเริ่มแดง นี่ครับ หัวหน้าน้องเพิ่นเอาอยู่ไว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 อยู่ อันนี้รวมสีครับพี่น้อง นี่ โอ้ย น้องคืองามแท้นี่ฮะ อันนี้ครับ เพิ่นตั้งจ่งไว้ดิครับ เฮาบ่ตัดครับ เฮาเอาไว้ครับ เอาไว้กิน นี่ครับ อยู่พุ้นแห้งหลายครับผู้ เอาย่างไปเบิ่งอีกครับ <laughs> โอ้ย สมัยแอ๋มยังน้อยเขาเอิ้นป่าขี้แหละครับ แบบนี้ฮะ มันกินแล้วอันเข้าแล่นเข้าป่าขี้ครับ บักหวดอันนี้ฮะ แต่ที่อันนี้ฮะบ่แม่นครับ ตั้งเก็บไว้ แม่ครับต้นนั้น นี่ครับ ปื๊ด ต้นนี้ฮะน้อง
หวานขนาด
ใส่ลองมึงดู น้องคือกระดักกระโดดฮะ
ครับ ครับ หวาน
เป็นจั่งใดเนี่ยฮะ เอาเมืออยู่อะ
เอา
<laughs> กระโดดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกินต้นนี้แล้วมาโดดใส่ต้นนี้ บินไปปานกาอ้ายแอ๋มสิม่วมคากกครับ แต่ต้นนั้นอีก บ่กินหลายพี่น้อง กินต้นละ 3 เม็ด นี่ครับ บ่ต้องใช้มือเลยนี่
หวาน
สุดยอด ยังอีกพุ้นน่ะ อุ้ย น้องต้นนั้นงามนะ นี่เนาะ นี่นะพี่น้อง
หน่วยใหญ่
ต้นนี้บริสุทธิ์เลย ยังบ่มีไผสูนเลย
หน่วยใหญ่ครับ
เออ หน่วยใหญ่กว่า เอาไปฝากออก้าเนาะ แซ่บพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตาอ่อน ดงหมากหวดครับ โอ้ย อย่าบอกไผเด้อครับ เงียบๆ น้องเฮาสองคนนะ